ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ สัญชาตญาณบอกบรูโน่รับมักทำหนึ่งเรื่องขัดใจของโซชา โดยกันนี้ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางของทางแมนยูนะฮะรับบางครั้งก็ต้องขัดใจนะลูกอมกันบ้างนายใหญ่ผีแดงที่อยากจะให้ตนนั้นลดการวิ่งที่บางครั้งเยอะมากเกินไประบุสัญชาตญาณมักจะเรียกร้องให้ต้องวิ่งหาพื้นที่เสมอทำให้เป็นเรื่องยากที่จะควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ โดยกันที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสจอมทัพชาวโปรตุเกสนะฮะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับรู้สึกอึดอัดใจที่จะต้องควบคุมสัญญาณในการวิ่งพล่านไปทั่วสนามระหว่างเกมเนื่องจากโอเล่กุนนาร์โซชานั้นผู้จัดการทีมมักเตือนให้พยายามเล่นอย่างใจเย็นอยู่ทุกครั้งและลดการวิ่งที่ส่งบอลให้ร่างกายเหนื่อยล้าลงบ้างก็ได้นะฮะ ซึ่งนักเตะทีมชาติโปรตุเกสคนนี้ระเบิดฟอร์มสุดยอดกับทางทัพปีศาจแดงทั้งที่เพิ่งจะย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเท่านั้นโดยนักเตะมีส่วนสำคัญช่วยทีมจบในอันดับที่สามนะฮะพร้อมคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ โดยเขาจะบอกว่าแม้ว่าผลงานจะดีมีคุณภาพนะฮะให้กับต้นสังกัดก็ตามนะครับแต่เฟอร์นันเดสนั้นยอมรับว่านฤอมอยากจะให้เขาลดการวิ่งซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวระบุค่อนข้างชัดเจนเลยว่าทำได้ค่อนข้างยากนะฮะ เนื่องจากสัญชาตญาณของเขานะผมมักจะวิ่งเพื่อหาพื้นที่เล่นตลอดเวลา ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าโซชาเนี่ยเหรอเคยพูดกับผมหลายครั้งนะว่าบางครั้งนายวิ่งเยอะเกินไปและบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งเยอะขนาดนี้นายต้องตะโกนเรียกคนอื่นให้วิ่งบ้างเพราะหลังจากนั้นนายจะมีอาการเหนื่อยล้าเกินไปและเมื่อนายได้บอลนายจะเล่นไม่ออกเลย แต่ด้วยสัญชาตญาณซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งในการเล่นของผมผมไม่สามารถควบคุมเรื่องนี้ได้จริงๆผมชอบทำเรื่องแบบนี้และผมอยากที่จะช่วยทีมตลอดเวลาตอนที่อยู่เกมคุณจะไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้คุณก็คิดแค่อยากจะวิ่งสำหรับผมนะแค่นั้นก็เพียงพอแล้วผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากเลยที่ได้ช่วยทีมและถ้าคุณช่วยทีมได้มันก็โอเคเฟอร์นันเดสได้กล่าวรู้ปิดท้ายครับนี่นะฮะก็เป็นว่างานนี้ขอขัดใจป๋ากันหน่อยก็แล้วกันนะฮะเพราะตัวเขารู้ดีว่าทำอะไรอยู่ถ้าเกิดเขาไม่วิ่งนะครับผมผลงานของแมนยูคงจะไม่เป็นอย่างที่เห็นในแบบทุกวันนี้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องสู้นะฮะวิ่งสู้ฟัดกันหน่อยต้องขัดขืนทางขุนซือกันบ้างนะฮะแม้ว่าร่างกายของตัวเองจะเจ็บมากแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่รู้สึกว่าเขาบอกว่าต้องชนะอย่างเดียวนั่นคือตัวเขา เราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ช็อกเป็นช็อกป็อกบาเอ็นเดมเบเล่ติดโควิดเฉยเลย โดยกันนี้ทางปอลป๊อกบาและก็ตองกีเอ็มเดมเบเล่นะฮะติดเชื้อโควิดในจีนส่งผลให้ต้องแยกกักตัวและไม่มีชื่อในทีมชาติฝรั่งเศสที่จะลงเล่นรายการเนชั่นลีกในเดือนหน้านั่นเอง โดยกันนี้ดิเดียเดชองนะผมกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสยืนยันนะผมเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับว่าปอลป๊อกบากองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ตองกีเอ็มเดมเบเล่มิดฟิลด์ของทางด้านฮอตสเปอร์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง โดยกันนี้ทัพเลสบอลนะฮะผมมีโปรแกรมลงเล่นรายการ National League กับสวีเดนและโครเอเชียในเดือนกันยายนนี้แต่จากการที่ปอล ป็อกบาและก็เอ็นเดมเบเล่นั้นมีผลตรวจโควิด สิบเก้า นะฮะออกมาเป็นบวกทำให้ทั้งคู่ต้องถอนตัวจากทีมชาตินั่นเองและแยกไปกักตัวเป็นเวลาถึง สิบสี่ วันกันเลยทีเดียว โดยเดชองได้เรียกนะฮะอาดูอาโดกามามิงกากองกลางวัยสิบเจ็ดปีจากแรนช์เข้ามาติดทีมชาติแทนป็อกบารวมทั้งยังเรียกอุเซมอาอูอามิดฟิลด์โอลิมปิกลียงกับดาโยอูบเมกาโนกองหลังของแอเบเรซิกมาติดทีมชาติเป็นอีกครั้งแรกของพวกเขาอีกต่างหากนะฮะ นอกจากนั้นเดชองยังเรียกอาเดียนบราบิโอตกองกลางของจูเวนตุสกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหลังนักเตะเคยปฏิเสธการเป็นตัวสแตนบาย ชุดทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นั่นเองครับเป็นว่างานนี้นะฮะ ป๊อกบ้ากับทางตองกีเอ็นเดเบเร่นะผมดูแล้วจะไปไม่รอดแน่นอนนะฮะงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าพวกเขาจะทำยังไงกันต่อไปแต่ขอแค่ว่าอย่าให้ฟุตบอลนั้นหยุดการแข่งขันก็พอนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะไม่ดูบอลนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูจะว่ายังไงวิลล่าขอสองแข้งบวกเงินแลกกับกิริช โดยงานนี้นะผมทางนะฮะสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะผมตกเป็นข่าวอาจจะยอมปล่อยแจ็คกิริชไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ถ้าได้เงินบวกกับนักเตะทั้งสองรายนี้ในข้อเสนอนั่นเอง โดยงานนี้เดลิสตาร์สื่อดังของอังกฤษนะผมตีข่าวมาว่าสิงห์พยองแอสตันวิลล่านั้นสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะพิจารณาปล่อยแจ็คกิริช ตัวรุกสารพัดประโยชน์ชาวอังกฤษไปร่วมทีมซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้เงินจำนวนหนึ่งบวกกับสองนักเตะของทางปีศาจแดงอย่างเซอร์คิโอโรเมโรผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาและก็ดิโอโก้ดาโลด ฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสนั่นเอง ทางนี้นะกีริชมีส่วนสำคัญในการช่วยให้แอสตันวิลล่ารอดตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาถือเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของนารุอมโอเล่กันโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ด้วยการที่วิลล่านั้นตั้งค่าตัวไว้สูงถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้ไม่มีความคืบหน้ามากมายนักอย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดนะฮะจากสื่อแดนผู้ดีระบุเลยว่าวิลล่านั้นอาจจะปล่อยกิริชถ้ายูไนเต็ดแนบโรเมโรกับดาโลดนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอของเขา สำหรับโรเมโรนั้นกำลังจะกลายเป็นผู้รักษาประตูมือสามของทางปีศาจแดงนะฮะต่อจากดาบิด เดเคอาและก็ดินแฮนเดอร์สันในการสู้ศึกในฤดูกาลหน้าทำให้การย้ายทีมของพวกเขามีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงนะฮะส่วนดาโลดนั้นได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเนื่องจากมีการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะเวลาหลายครั้งแล้วแต่ก็มีข่าวมาว่าได้รับความสนใจจากทางบาร์เซโลนาทีมดังแห่งศึกลาลิก้าสเปนนั่นเองเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะแมนยูจะว่ายังไงในเมื่อกีริชก็ต้องการจะย้ายทีมและแอสตันวิลล่าก็ต้องการข้อเสนอนี้ โดยการที่เอากีริชนั้นแลกกับทางสองนักเตะของแมนยูนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าทางนัสโซชาจะว่าอย่างไร เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แม็กไกวร์บอกแล้วย้ำเลยนะฮะเขาไม่ผิดขอโทษสโมสรที่มีเรื่อง โดยงานนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของทางแมนยูนะฮะย้ำอีกรอบว่าตนไม่ผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศกรีซ โดยแนวรับทีมชาติอังกฤษนะผมต้องถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดสี่กระทงหลังจากถูกจับในช่วงไปพักร้อนในเกาะมีโครโนสประเทศกรีซเมื่อช่วงที่ผ่านมา หลังจากมีการขึ้นศาลไต่สวนกันนะฮะเขาโดนระบุโทษเอาไว้ว่าได้กระทำผิดในกรณีทำร้ายร่างกายพยายามติดสินบนเจ้าที่ ต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานและก็หมิ่นประมาทเจ้าพนักงานครับอย่างไรก็ตามกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ได้เผยกับทาง บี บี ซี เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดและก็พร้อมสู้ในศาลกันต่อไปโดยเขาย้ำว่าตนเองนั้น ไม่ได้เป็นคนก่อเหตุอย่างที่ถูกกล่าวหามานั่นเอง เขาได้บอกว่าผมรู้สึกว่าตนเองต้องมาสำนึกผิดกับใครการขอโทษเป็นสิ่งที่ทำในตอนที่คุณทำบางสิ่งออกไป ซึ่งผมไม่ได้ปรารถนาทำสิ่งนั้นกับใคร ชัดเจนเลยว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เกิดความยากลำบากกับหนึ่งสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนะฮะดังนั้นผมเสียใจที่ทำให้แฟนบอลและก็สโมสรต้องเจอเรื่องแบบนี้แต่ผมไม่ทำอะไรผิดนะ ผมพบว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครนะฮะและก็ที่ไหนก็ได้พวกเขาทำร้ายผมที่ขามันไม่ได้มากวนใจผมผมเคยอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวายมากกว่านี้หวาดกลัวตกใจกับชีวิตของผมนั่นเอง ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนนั้นผมทราบความจริงแล้วซึ่งในตอนที่ผมพูดเกี่ยวกับมันผมไม่ค่อยเอ่ยขึ้นมาแต่นั่นก็เป็นเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกโกรธจากข้างในผมจะเดินหน้าต่อไปผมมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากพอสมควรนะอ่านะผมเป็นว่างานนี้แม็กไกวร์ก็ย้ำนะผมว่าเขาไม่ผิดการจะขอโทษในสิ่งที่เขาไม่ผิดมันก็ไม่สมควรจะขอโทษจริงไหมประมาณนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าแม็กไกวร์นั้นพอไปถึงศาลสูงสุดแล้วเขาจะว่ายังไงต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ผีใกล้เปิดตัวสองดาวรุ่งสเปน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะเปิดตัวมาร์คคูโรโดกับอัลวาโรเฟอร์เดสสองดาวรุ่งชาวสเปนเร็วๆนี้หลังจากเตะกำลังอยู่ในช่วงกักตัวที่อังกฤษ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่านะผมคูโรโดวัย สิบหก ปีไม่สามารถตกลงสัญญากับทางบาร์เซโลนาได้ลงตัวทำให้แมนยูนั้นรับบทเป็นพระเอกนะผมสอดมือเข้าไปเจรจาและจัดการดึงแข้งรายนี้ไปร่วมทีมซะเลย เช่นเดียวกันกับทางเฟอร์เดสวัย สิบเจ็ด ปีที่ก่อนหน้านี้เป็นนักเตะของทางเรอัลมาดริดแต่นักเตะสนใจข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางมาเล่นให้กับแมนยูในฤดูกาลต่อไปซึ่งล่าสุดมีการรายงานข่าวจากสื่อในอังกฤษอาทิเช่นแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวและก็สื่อจอมแฉของอังกฤษนะฮะที่เผยว่าผีแดงนั้น ใกล้จะประกาศคว้าสองนักเตะชาวสเปนมาร่วมทีมแบบทางการหลังจากที่ผู้เล่นทั้งสองคนอยู่ในช่วงกักตัวนั่นเอง โดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะผมคูราโดคนนี้และก็เฟอร์เดสได้ลงภาพผ่านอินสตาแกรมคู่กันซึ่งสองคนสวมชุดซ้อมของทัพปีศาจแดงนอกจากนั้นบัญชี ไอ จี ของแข้งวัย สิบหก ปีคนนี้ได้เปลี่ยนเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคูโรโดนั้นเล่นตำแหน่งแบ็คขวานะฮะกับทีมเยาวชนของอาซูกรานาส่วนทางเฟอร์นเดสเล่นตำแหน่งปราการหลังซึ่งทั้งสองรายนั้นจะเริ่มต้นในทีมระดับ ยู สิบแปด ของทางปีศาจแดง เป็นว่างานนี้นะผมรู้สึกว่านะฮะผีก็ใกล้จะเปิดตัวสองดาวรุ่งของทางสเปนนะผมซึ่งเป็นการซื้อมาแบบว่าฟุกๆนั่นเองนะฮะก็ถือว่าไม่ได้จริงใจในการซื้อในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ถือว่าตัดออกไปได้เลยนะครับตอนจริงแล้วต้องการได้ยินตัวเป้งๆซะมากกว่าอันนี้ตัวเล็กๆเขาต้องรออีกหลายปีกว่าเขาจะสามารถขึ้นชุดใหญ่นั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันนะฮะนาเอฟุตบอลนั้นจะมีแผนอะไรเด็ดๆโชว์สักหน่อยในช่วงซัมเมอร์นี้ไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ